อุ้ย มาทำไมมาทำไมพี่พาด
มึงจะปิดทำไม กูมีเรื่องปรึกษานิดนึง เร็วๆเปิด
ปรึกษานะ
ปรึกษาปรึกษานิดนึง เนาะเอาเขาปิดประตูทำไม อีมากกูมีเรื่องจะปรึกษามึงนิดนึง
มีอะไรพูด
ยืมเงินหน่อย
ฮะ
15,000แค่นั้นเอง
เท่าไหร่นะ
15,000
ไม่มี
มึงไม่คิดก่อนเหรอมึงฟังเหตุผลกูบ้างเหรอ
ไม่มีพี่พาดนี่เอาเชิญไม่มีหรอก
มึงเนาะใช้งานกูยักกะท่าแต่ยืมเงินแค่นี้มึงไม่ได้ไง
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป
อีนี่
ไป
ทำไมอ่ะ
เลยมาทางไหนไปทางนั้น
มึงบอกไม่มีใช่ไหม
ไปทางไหนไปทางนั้น
มึงไม่มีใช่ไหม
เออ
มึงอยู่สิรถมึงหรูหราหมาเห่าอย่างเงี้ยแค่กูยืมเงินมึงไม่ได้ไง อีนี่
ไปเลยไปจะปิดรั้วไปจะปิดรั้วไปเร็ว
รถ กูจะจำไว้นะที่หลังกูต้องมาใช้จิกใช้กูนะกูจะไม่ยอมทำให้มึงอีกอีงก รถแม่งก็หรูๆแต่ว่าดูสิป้ายแดงด้วยมึงแล้วมึงบอกไม่มีเงินไง
ไม่มีไป
เป็นไปได้ไง
ไม่พี่พาดไปเร็วๆผมไม่มี
ทีหลังมึงจำไว้นะกูจะไม่ยอมโง่ให้มึงใช้งานอีก
พี่พาดปิดประตูด้วย
กูจะไม่ยอมมึงอีกแล้ว
ลากประตูไปสิปิดให้มันสนิทเออ
ต่อไปนะกูจะไม่โง่ให้มึงใช้งานแล้วกูไปแค่นี้แหละมึงจำไว้เลย
นี่พี่พาดเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ถุงนี้เก็บไปใส่ถังขยะให้ด้วยมันมีถุงนะเออใส่ถังขยะ
กูจะไม่ยอมเชื่อมึงต่อไปแล้วนะกูจะไม่ยอมมึงแล้วกูไปละ
ถังขยะอยู่ตรงนู้นข้างๆบ้านนู้น
กูไม่ฟังมึงแล้วต่อไปแค่นี้แหละ
พี่พาดประตูไม่สนิทเนี่ยเห็นไหมเอาให้มันลงล็อกดีๆ
กูไม่ได้โง่นะจะใช้กูได้เรื่อยๆกูไม่โง่ต่อไปละ
เออโอเค